สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Teemakorn Chongwarin วันนี้จะมาบอกวิธีการใช้ Gmail และการสมัครครับ Gmail คืออะไรครับ เป็นบริการอีเมลฟรีของ Google ผ่านทางระบบเว็บเมล POP และ IMAP Gmail มีหน้าที่อะไร เป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ครับ ที่สามารถส่งต่อไปยังผู้ที่เราต้องการให้รับจดหมายได้ครับ วิธีการสมัครนะครับ ไปที่หน้าลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google คลิกสร้างบัญชี ป้อนชื่อของเราลงในช่องชื่อผู้ใช้นะครับ และใช้รหัสที่เราต้องการนะครับ คลิกถัดไปเรื่อยๆครับ สร้างไปครับหลังใช้เสร็จแล้วให้เปิด Gmail ขึ้นมาครับ และกดที่ปุ่มเขียนอีเมลครับ ในช่องต่างให้ใส่ข้อมูลตามนี้เลยครับ วิธีการตอบกลับข้อความ เปิดแอป Gmail ในโทรศัพท์หรือแท็บเล็ต Android เปิดข้อความที่ต้องการ แตะตอบ หรือตอบทุกคนที่ด้านล่างข้อความนั้น เคล็ดลับ 1ครับ เลือกเมนูครับ ตั้งค่า 2 เลือกอีเมลบวกบัญชี 3 เลือกอีเมลที่ต้องการลบโดยการแตะค้างหรือกดค้างที่ชื่ออีเมล จะมีเมนูขึ้นให้เลือกลบครับ การใช้เมนูนะครับของ Gmail นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ครับ เก็บคือการเก็บข้อความถาวร 2. รายงานจดหมายขยะ คือรายงานข้อความว่าเป็นจดหมายขยะ ลบ คือลบข้อความ ทำเครื่องหมายว่ายังไม่อ่าน ทำเครื่องหมายข้อความว่ายังไม่อ่าน ทำเครื่องหมายว่าอ่านแล้ว ทำเครื่องหมายข้อความว่าอ่านแล้ว เลื่อนการแจ้งเตือน เครื่องหมายย้ายไปที่ ย้ายข้อความไปยังป้ายกำหนด เครื่องหมายป้ายกำกับ เพิ่มหรือนำป้ายกำกับออก เครื่องหมายตอบ ตอบข้อความ เครื่องหมายตอบทั้งหมด ตอบทุกคนในข้อความ เครื่องหมายส่งต่อ ส่งต่อข้อความ เครื่องหมายแนบ ส่งต่อเป็นไฟล์แนบ เครื่องหมายปิดเสียง ปิดเสียงข้อความ สำหรับ Gmail สำหรับการนำเสนอบอกกล่าววิธีการต่างๆของ Gmail ถ้ามีใครสงสัยครับ ให้ไปหาเอาครับ ขอบคุณครับ